Good morning จ้าทุกคน Morning จ้า ยืดเส้นยืดสายก่อนเนาะ ก่อนออกกำลังกาย กล้ามเนื้อเราจะได้ไม่บาดเจ็บ ออกกำลังกายก่อนไปทำงานจ้าทุกคน มาสดชื่นเบิกบานกันแต่เช้า Good morning guys Let's go come on ไปทุกคนไปไป Are you ready? เริ่มเลยจ้า พุงไม่ยุบให้รู้ไป ไม่ผอมวันนี้ให้รู้ไป <laughs> ออกกำลังกายทุกวันมันก็ต้องสุขภาพดีหุ่นดีบ้างแหละ ยกสูงๆจ้า สลับข้างจ้าทุกคน แม่มันอยู่ผู้เดียว เปิดเพลงมันๆเต้น โอ้ยม่วนตึบพี่น้องแมว ไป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 ด้วยกัน ผอมไปด้วยกัน ผ่านละ1 นาทีพี่น้องแมว สวัสดี หนึ่ง อะไร600 กว่าคน อุ้ยเหนียวแน่นมาก ไปไป ชกต่อเลยพี่น้อง สองทาก็เริ่มร้อนแล้วแม่ ดื่มกาแฟตอนเช้าทุกคน เผาผลาญดีครับ ออกกำลังกายตอนเช้าอ่ะทำให้เราสดชื่น ที่สำคัญ burn ไขมันได้ดีมากเลยทุกคน แม่ขอบอกเลยว่า burn ได้ดี ชกแรงๆชกแรงๆ มามาสาวๆที่อยู่ต่างแดนลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ออกกำลังกายก่อนไปทำงานเนาะ สิได้เว้ากับลูกได้สดชื่น คุยกับลูกค้าได้อย่างมีความสุขพี่น้องแมว เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเรามีความสุขมากเลย ไปที่ทำงานก็รู้สึกเบิกบานเห็นอะไรก็มีความสุข ความสุขสร้างได้ทุกคน ความสุขของคนเฮาบ่คือกันจ้า อย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดไปต่อจ้า ยกขายกขา ความสุขของคนเราไม่เหมือนกันความสุขของแม่ย่านี่เด้อ ได้กินกับพี่น้องได้กินอาหารที่เฮาอยากกินแล้วก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้เที่ยวพี่น้องมากหลายอย่างพี่น้อง บางคนก็มักอยู่บ้านมีความสุขบางคนก็ได้อยู่กับลูกกับหลานมีความสุขค่ะความสุขคนเฮาบ่เหมือนกันกับพี่น้องอย่าไปเปรียบเทียบเฮ็ดให้เฮาเป็นทุกข์เนาะ แม่เริ่มร้อนแล้ว อย่าหยุดอย่าหยุดไปต่อทุกคน Morning จ้า ไปไป เตะก้นเตะก้น เฮ็ดท่าหน้ามันๆเฮ็ดหน้ามันๆพี่น้องยิ้มพร้อมหัวเราะพร้อม เต้นให้มีความสุข เต้นแล้วเฮ็ดให้เฮาผอมเต้นไปกับพี่น้อง แขนแนบลำตัว โห4 นาทีกว่าแล้วทุกคน10 นาทีก็มีแรงค่ะ ทำให้เราผอมได้ เริ่มสะสมจากเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นความสำเร็จ <laughs> ที่ยิ่งใหญ่ได้ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสหุ่นดีสุขภาพดีพี่น้องแนว มาออกกำลังกายไปด้วยกัน ชวนออกกำลังกายนี่แหละชวนสุขภาพดี จะได้อยู่กับลูกหลานนานๆเนาะ แม่ร้อนแม่ร้อนเอาท่านี้ไปร้อน อากาศหนาวเท่าไหร่เราไม่รู้แต่รู้ตอนนี้แม่ร้อนมาก เหงื่อแตกแล้วพี่น้อง หานาทีกว่าเหงื่อก็แตกแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าเพิ่งนั่ง อย่าเพิ่งนั่ง เต้นก่อน ไล่ไขมันก่อนกินเยอะเอาออก ยิ้มด้วยยิ้มด้วย ทำหน้าเบิกบานพี่น้องทำหน้าเบิกบานใส่แม่ ทำหน้าเบิกบานใส่แม่ <laughs> ม่วนอยู่ผู้เดียวพี่น้องแมว6 นาทีแล้วจ้า ต่อค่ะต่อค่ะอย่าเพิ่งหยุด ไปบิดให้เอวขาดพี่น้อง บิดให้เอวเอสบิดหลายๆยิ้มใจยิ้มเบิกบานใส่แม่ด้วย <laughs> ม่วน มื้อนี้คึกคักพี่น้อง วันศุกร์คึกคัก บิดหลายๆจ้าบิดหลายๆให้เอวเอส แม่เล่นแม่เริ่มเมื่อยจ้ะพี่น้อง เริ่มเมื่อยคือคนบ่มีแรงเนี่ย <laughs> 7 นาทีผ่านไป ไว คักพี่น้อง สวัสดีจ้าคนที่เข้ามาสวัสดีจ้ามาออกกำลังกายกันเด้อ ร้อนมากนะเวลานี้พี่น้อง ไปต่อต่อ ท่านี้ชอบมากแม่ชอบมากท่านี้ ท่านี้ได้ล่อง11นะ ลดพุงลดเอวพุงหมาน้อยจัดไป เต้นทีละข้างจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้างเด้อ8 นาทีแล้วพี่น้องอุ้ยแค่นี้ก็ได้เหงื่อเห็นบ่ อย่าเพิ่งหยุดเด้อ แรงมาแรงมา โจะโจะกันพี่น้องโจะเกินเพิ่นจัด ต่อจ้า มาใส่ LS มีเอวเท่าไหร่ก็ใส่มา เวลาแม่เหนื่อยแม่ก็ใช้ท่านี้แหละ ท่านี้ดีมากเลยใครไม่มีเวลาท่านี้ได้ทุกส่วนจ้ะพี่น้อง LS ใส่เยอะมีสะโพกใส่สะโพกมีเอวใส่เอวจ้า ทำหน้าเบิกบานยิ้มยิ้มหน่อยลูก ไปทำงานจะได้สนุก อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว ไปต่อไปต่อใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก็ได้คูณดาวยืดเส้นยืดสาย มา ต่อ จบจากนี้เดี๋ยวแม่ก็ไปอาบน้ำจ้า ไปทำงานต่อ ลูกค้ารออยู่ ม่วนคักพี่น้อง เต้นยืดเส้นยืดสายแล้วก็ไปรับเงินต่อจ้า มีความสุขหลาย เฮ็ดงานเพื่อไปเที่ยว <laughs> มักเที่ยวแหม คนมักเที่ยวก็ต้องเฮ็ดงานหาเงิน ต่อต่อ 10 นาทีแล้วพี่น้อง 10 นาทีแล้ว 10 นาทีแล้วคูณดาว เนาะ ยืดเส้นยืดสาย เดี๋ยวแม่ก็ไปทำงาน อย่าเพิ่งหยุดเด้อ หัวใจมันเต้นแรง ค่อยๆ ยืดเส้นยืดสาย เก่งมาก เก่งค่ะพี่น้องแมว excellent ยืดเส้นยืดสาย กล้ามเนื้อสิได้บ่ฉีกขาด อย่าลืมกินโปรตีนนำเด้อพี่น้อง จะได้สร้างกล้ามเนื้อ ออกกำลังกายอย่างเดียวบ่พอเด้อ ลดแป้งลดน้ำตาลนำแน่ คุมอาหารพร้อม ออกมื้อเดียวบ่ผอมเด้อ ต้องออกนำกันดูๆ ทุกมื้อ ยืดเส้นยืดสายจ้า เก่งมากเลย บอกใคร บอกแม่ บอกเจ้าของเนาะ ชมเชียร์ตัวเอง ไม่มีคนชมเชียร์ เราชมเชียร์ตัวเอง จะให้กำลังใจตัวเอง เป็นแสงสว่างให้กับตัวเองพี่น้อง รักตัวเองให้มาก แล้วคนอื่นจะรักเรา แม่นบ่ แม่นตั๋วเนาะ แม่เรียนมา <laughs> พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบาย